สวัสดีครับทุกท่านขอต้อนรับสู่ Super Comment by Supersamart ครับผม นอกจากชนาธิปของเราจะมีความสามารถทางด้านของทักษะของฟุตบอลที่ยอดเยี่ยมและโดดเด่นมากๆ แต่ทักษะด้านความฮาก็ไม่แพ้กันเลยทีเดียว เมื่ออยู่นอกสนามในทุกๆ ครั้ง เราก็จะเห็นชนาธิปของพวกเราปล่อยเสียงฮาปล่อยมุกตลกออกมาอย่างไม่ยั้งเรียกว่าเรียกเสียงฮาจากแฟนบอลชาวไทยและแฟนบอลชาวญี่ปุ่นได้ตลอด และเมื่อผมได้เข้าไปเห็นรูปนี้ครับ รูปที่ชนาธิป สรงกระสินธ์กำลังตั้งใจฟังโค้ชโทรุโอนิกิเฮดโค้ชของคาวาซากิฟรอนตาเล่โดยมีล่ามหนุ่มคู่ใจมิวนริศจำปาลีคอยแปลภาษาให้ ในภาพก็จะเป็นภาพโค้ชโทรุโอนิกิเอานิ้วชี้ไปที่กระดาน และก็มีมิวนริศคอยที่ชี้ลงไปให้ดูอีกทีเพิ่มเติมเพื่อให้ความรู้ แต่กลับไปที่ชนาธิปของเราครับกำลังค่อยๆหลับตา เอามือเท้าคาง แล้วเหมือนกำลังจินตนาการอะไรอยู่ แน่นอนครับ ความฮาก็ได้บังเกิดขึ้นเมื่อภาพนี้หลุดไปถึงแฟนฟุตบอลชาวไทย ที่เข้ามาคอมเมนต์กันอย่างเมามันและอย่างมากมาย ฝากทุกท่านกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจกับผมเลยครับ เมื่อพร้อมแล้วไปฟังเลยครับผม ไทยฮาชนาธิป เรามาเริ่มต้นทางฝั่งญี่ปุ่นกันนะครับ เมื่อเห็นภาพเดียวกันฝั่งญี่ปุ่นคิดเห็นยังไงครับ คอมเมนต์แรกจากฝั่งญี่ปุ่นเขาบอกว่า การเปลี่ยนแปลงของปีศาจขอให้โอนิซัง เย่จะเปลี่ยนชนาธิปเป็นปีศาจแล้ว คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า น่าจะเป็นปีกนะ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าคอมเมนต์นี้เขาเปรียบชนาธิปเหมือนตอนที่อยู่กับซัปโปโรครับเขาบอกว่าชนาธิปฟิตทันทีหลังจากร่วมงานกับคอนซาโดเรซัปโปโรและคุณจะชินกับมันในไม่ช้า เขามีบุคลิกและทักษะในการสื่อสารที่จริงจัง ดังนั้นฉันจึงไม่คิดว่าจะมีปัญหาอะไร คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าคาวาซากิฟอนตาเล่ลุ้นคาวาซากิฟอนตาเล่จะเป็นแชมป์เชียร์เหมือนผมเลยครับ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าชนาธิปรอไม่ไหวแล้ว ผมก็รอไม่ไหวเหมือนกันแล้วครับตอนนี้ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าชนาธิปจะลงเล่นให้กับฟอนตาเล่ตื่นเต้นมากรอไม่ไหวอีกคนแล้ว คอมเมนต์หลังจากนี้ครับจะเป็นคอมเมนต์จากแฟนฟุตบอลชาวไทยครับ ท่านแรกบอกว่าจากประเทศไทย ชนาธิป 11 ผู้เล่นยอดเยี่ยมปี 2018 และอีกครั้งในปีนี้แน่นอน คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าอดใจรอชมเกมนี้ไม่ไหวแล้ว จากแฟนชาวไทย ผมคิดว่าผมเป็นคนเดียวอีกเนี่ยคอมเมนต์ต่อมาบอกว่า fighting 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 สู้สู้สู้ ต่อมาบอกว่าจินตนาการเพื่อผู้ชนะแหมที่หลับตาใช่ไหมคอมเมนต์ต่อมาบอกว่าหลับตาเพื่อให้จำเห็นจินตนาการในการเล่นโค้ชติวเข้มเลยนะมันเป็นแผนนัดแรกใช่ไหมคนไทยทั้งประเทศรอเชียร์ชนะสู้ๆคอมเมนต์ต่อมาบอกว่าไม่กินหักขานะอันนี้เริ่มเป็นกีฬาที่ผมชอบเล่นในตอนเด็กเลยนะเนี่ย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าหมากเก็บหรือหมากฮอสผมว่าเขาสลับตากันเล่นแน่นอน คอมเมนต์หลังจากนี้ครับต้องขอรบกวนแฟนชนาธิปที่พูดภาษายาวีได้มาช่วยแปลให้หน่อยนะครับนาเปาะปืนนิงตุเจโอเคครับผมคอมเมนต์ต่อมาบอกว่า เจ้าเชื่อในหมากรุกบอ ครับ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าพี่ยักษ์3มาใส่6สูงนะเจโอเคนะครับเจนไม่น่าขานครับคอมเมนต์ต่อมาบอกว่าไม่เล่นน้ำเต้าปูปลาเหรอ คนต่อมามาพิมพ์ต่อเลยบอกว่าไม่ได้นะครับญี่ปุ่นเขารักสัตว์ คนไทยเรานี่ละเอียดจริงๆ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่ากิน2แล้วเข้าฮอตนั่นแน่ไม่ธรรมดาครับ2ต่อนะครับคอมเมนต์ต่อมาบอกว่าบิตคอยกำลังไต่ระดับขึ้นเอาใจช่วยนะสู้ๆชนะ บิตคอยก็มีด้วยคอมเมนต์ต่อมาบอกว่า เปิดนี้ยังไงก็ต้องมี4ใช่ใช่คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าดีชั่วอยู่ที่ตัวทำสูงต่ำแล้วแต่เจจะแทง <laughs> ทำนั้นครับคอมเมนต์ต่อมาบอกว่าศึกษาไว้นะครับน้องเจในอนาคตน้องจะเป็นโค้ชทีมชาติไทยที่เก่งที่สุดสุดยอดเลยครับคอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ใครเข้าฮอตก่อนได้เปรียบอันนี้จริงอันนี้จริงคอมเมนต์ต่อมาบอกว่านั่งใช้หมองเหมือนอิคคิวซังเลยครับเจ โอเคครับคอมเมนต์ต่อมาบอกว่าเจต้องเอานิ้วจิ้มด้วย <laughs> ผมไม่เข้าใจว่ามันเป็นเจมอะไรต้องเอานิ้วจิ้มด้วยคอมเมนต์ต่อมาบอกว่ารีบนึกสิเจ หวยมันใกล้ออกแล้วนะอันนี้จะขอหวยกับเจเลยนะครับเนี่ยคอมเมนต์ต่อมาบอกว่าสภาพอย่างนี้คงตัวจริงแน่นอนครับโอ้โหสำหรับแฟนบอลชาวไทยตัวจริง 100% แต่โค้ชไม่รู้ครับ <laughs> คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าอย่าคิดนานรีบเดินรอคิวอยู่โอ้โหใช่ครับคอมเมนต์ต่อมาบอกว่าให้มาฟังแผนดันมานั่งหลับเฉย ต่อมาบอกว่าดูหน้าแล้วน่าจะเข้าใจนะโอเคครับคอมเมนต์ต่อมาบอกว่าโดนแล้วแบบนี้ตัวจริงไปสุดครับเจ สุดยอด คอมเมนต์ต่อมาบอกว่ายกให้เป็นเป๊ปกาดิโอราของญี่ปุ่นเลยเนาะเก่งมากครับโค้ชคนนี้ดีใจกับเจมากที่ได้ทำงานร่วมกับโค้ช เจดูดความรู้จากแกมาเยอะๆนะโอกาสแบบนี้ในชีวิตไม่ได้มีบ่อยๆใช่เลยครับคอมเมนต์ต่อมาบอกว่าเพื่อนโยนมาให้ตรงนี้นะจุดนัดพบนะเจขึ้นมอเตอร์ไซค์รับจ้างปากซอยไปจุดนัดพบเลี้ยงหลบ2จังหวะและยิงได้เลยครับอันนี้มันเกมอะไรเนี่ย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าเดินขุนก้าวร้าวขึ้นไปลุกขุนเลยนะเคบอโอเคครับคอมเมนต์ต่อมาบอกว่าไม่กินหักขานะหยอกหยอกหยอกโอเค คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าเล่นเกมเศรษฐีอยู่แน่เลย ไปเกมเศรษฐีนะครับตอนนี้ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า แล้วเจก็ตอบไปแค่ว่าให้ผมไปเล่นตรงไหนฮะ โอเคครับ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าเองคอยดูนะ มันจะโดน2ต่อ แล้วพี่จะเข้าฮอตด้วยโอเคครับ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า เต้าเสือปลาครับเจ เชื่อผม อย่าลืมยักษ์กุ้งของโค้ชโอนิกิมาลงเสือด้วยนะครับ <laughs> โอเคครับ ตามนั้น คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ฟูจิครับ หวังว่าเราจะได้เห็นชนะ เปิดตัวอย่างเป็นทางการ 11 ตัวจริงโอเคครับ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ขึ้นลง ขึ้นลง ซ้ายขวา ซ้ายขวา AB ตามนี้ครับ โค้ชเป็นกันเองกับนักเตะมากครับ พักซ้อมผ่อนคลาย พากันมาเล่นหมากฮอตด้วย <laughs> ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่เล่นหมากฮอตเขาวางแผนกัน คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าติวเข้มขนาดนี้ 12 นี้ต้องลงตัวจริงแล้ว ใช่เลยครับ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า โค้ชเป็นเจ้า ไม่น่าจะใช่นะครับ <laughs> ผมว่ามิวนะครับน่าจะเป็นเจ้าดูท่าแล้ว คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า แข่งหมากล้อม ใครแพ้วิ่ง10 รอบนะ ต่อมาบอกว่าต้องเรียกหมอปลารางานนี้ หมอปลาไม่เกี่ยวข้องนะครับ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า เดินให้เขากิน หลังจากนั้นกิน3เข้าฮอตชนะจบเกมทันที ต่อมาบอกว่าจ่ายออกปีกซ้ายนะ ถ้าปีกซ้ายไม่อยู่ก็จ่ายปีกไก่นะเจ โอเคครับ ไปของกินกันแล้วเนาะ คอมเมนต์ต่อมาบอกครับ อันนี้น่ากลัวครับ เขาบอกว่าผีถ้วยแก้ว อธิษฐานดีๆนะเจ <laughs> อันนี้ต้องเอานิ้วจิ้มด้วยกันนะครับ <laughs> โอเคครับ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า โค้ชเข้าฮอตแล้ว ชนะจะแก้เกมยังไง คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าอายักษ์บักซีใส่6เอี่ยวนะน้อง โอเค คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า เว้ากันบ่ค่อยรู้เรื่อง เลยทำท่าไปสั่นละน้ออาจจะสำเนียงอีสานเนอๆหน่อย ภาษาอีสานผมไม่ค่อยแข็งแรงจริงๆครับ <laughs> แฟนเจนี่มาทั่วประเทศจริงๆครับ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าเดินมาแล้วไปกินเรือ ใช่เลย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ดูที่นิ้วผมนะเจ ตอนนี้คุณอยู่ตรงนี้ที่ผมชี้ ถ้าคุณปวดท้องอยากจะเข้าห้องน้ำคุณต้องเดินไปตรงนี้นะครับ เขาจะมาบอกอะไรกันตรงนี้ไปห้องน้ำโอ้โหคอมเมนต์ต่อมาบอกว่า โค้ชกำชับให้เลี้ยงจากครึ่งสนามเข้าไปยิงเลย มีโอกาสรุกคาดเลยเด้อเพิ่นว่าสั้นโอเคครับผมคอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ขอพลังจงอยู่กับข้า ต่อมาบอกว่า นายเข้าใจแผนทีมเราไหม เหมือนที่ไทยนั่นแหละ <laughs> มันจะเหมือนได้ยังไงครับอาจจะมีเพิ่มจากนั้นเล็กน้อยนะครับคอมเมนต์ต่อมาบอกว่า วิธีฝึกของฟอนตาเล่ เล่นหมากฮอตด้วยนะ โอเคครับคอมเมนต์ต่อมาบอกว่า โค้ชอยู่นี่ you ไม่ต้องกังวลนะเจ เพื่อนจะจ่ายบอลให้ you เยอะๆแน่นอน อันนี้ผมขอไม่พูดเยอะครับคอมเมนต์ต่อมาบอกว่าโยนให้กินตรงนี้แล้วเราก็กิน3ต่อกลับเข้าฮอตสบายสบาย ต่อมาบอกว่าแค่คนดูไม่กล้าวิจารณ์อ๋อคอมเมนต์ต่อมาบอกว่าก็บอกแล้วไงเจให้กัก4ต่ำๆเห็นไหมเสียดายเลย ต่อมาบอกว่าอะไรนะจะให้ผมเป็นผู้รักษาประตูเหรอถ้าเจเป็นผู้รักษาประตูเนี่ยมันเลยครับ ต่อมาบอกว่า คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าเจ้าเสื้อเรื่องพญานาคบอ ไปถึงนู้นเลยคอมเมนต์ต่อมาบอกว่าโค้ชบอก451แต่เจคงคิดว่าไม่ใช่มันน่าจะเป็น443 11ไฮโล คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าน่าจะมีทิ้งน้อยสักขวดตั้งไว้เดี๋ยวเนาะถ้ามีทิ้งน้อยเข้ามาละผมว่าเพลินกันทั้งทีม คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าหมากรุกแน่เลยสงสัยเรือจะโดนกิน คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าถามว่าจะเอาชนะซัปโปโรยังไงน้องบอกมาเสียโดยดี คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าจริงไหมที่เขาเล่นฮอตกันอยู่ครับ ไม่น่าจะจริงครับเขากำลังอธิบายแผนอยู่ครับไม่ใช่เล่นฮอตเราคุยกันจนน้องคนนี้เชื่อว่าเป็นเรื่องจริงไปแล้วคอมเมนต์ต่อมาบอกว่าวันนี้คิ้วผูกโบ FC ติดตามค่ะ และคอมเมนต์สุดท้ายครับบอกว่าแอบหลับใช่ไหมครับเจ โอเคครับผมก็จบไปแล้วครับสำหรับคอมเมนต์ไทยฮาชนาธิปต้องบอกว่าแฟนชาวไทยทุกคนมีฮากันทุกคนครับผมชอบอ่านคอมเมนต์ประมาณนี้ครับรู้สึกว่ามีความสุขและผมก็เชื่อเสมอครับว่าเจชนาธิปสร้างความสุขให้กับพวกเราคนไทยทุกท่านครับอย่าลืมนะครับผมก็เน้นย้ำว่าอย่าลืมครับวันเสาร์นี้วันที่12เดือน2 2022ครับ เจชนาธิปของเราจะลงเตะนัดแรกแต่ไม่รู้ว่าเป็นตัวจริงหรือตัวสำรองแต่ผมเชื่อแน่นอนครับว่าคนไทยเชียร์ให้เป็นตัวจริงรวมทั้งผมด้วยโอเคครับฝากเป็นกำลังใจให้เจนะครับ 11:35 น.ครับฟุตบอลฟูจิฟิล์มซุปเปอร์คัพ 2022 ครับฝากเป็นกำลังใจกับเจด้วยครับส่งเสียงเชียร์เจพร้อมๆกันครับผม1 2 3 เจสู้ๆพบกันใหม่โอกาสหน้าครับวันนี้ขอตัว ลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ